พระเอกหนุ่มเข้ม หัสวีร์นะคะเดินทางไปสถานที่ตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อยื่นขอผ่อนผันทหารครั้งที่ ห้า ค่ะ พร้อมเผยเหตุผลในการผ่อนผันในครั้งนี้ ซึ่งวันนี้นะคะ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งที่ ห้า แล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเข้ม หัสวีร์ที่เข้าผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเจ้าตัวนะคะได้เดินทางไปที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเซกา นะคะ จังหวัดบึงกาฬนั่นเอง สถานที่ตรวจคัดเลือกทหารกองเกณฑ์เข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เพื่อยื่นขอผ่อนผันเป็นครั้งที่ ห้า พร้อมสาเหตุการผ่อนผันครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่าหนุ่มเข้มนั้นยังติดในเรื่องของการเรียน แล้วก็ยังมีงานอีกหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบค่ะ โดยมีงานละครนะคะที่ยังคงถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ อาทิชาติพยัคฆ์ คมนักเลง และบ่วงวิมาลาค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ